สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ช่องเธอหิวข้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันว่าจะมีคลิปอะไรเด็ดๆมาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เตรียมอะไรมาทำแล้วก็จะมีอะไรแบบว่าพิเศษพิเศษเดี๋ยวเราไปตามกันดูกันเลย วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยกุ้งเผานะคะ หอยลวกนะคะ แล้วก็มะละกอ
มารู้จัก TikTok ก็เลยมาติดตามพี่เซียนสนุกดีขอบคุณครับสวัสดี
ทุกคนคิดว่า มันควรจะเป็นเมนูอะไรดีครับ
มาวันนี้ยาวๆโอเคขอบคุณอะไร
แน่คงคิดว่าเป็นส้มตำละสิ ใช่แล้ว <laughs> วันนี้นะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่เตรียมไว้นะคะ นี่จ้า ที่ขาดไม่ได้เลย ถาดของเรา
ตกใจ
สวยสุดๆนะคะ แต่งถาดประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมทั้งหมด ให้พี่เอ็มตำส้มตำให้เรากินกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าส้มตำของพี่เอ็มเนี่ยที่ตำออกมาแล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงจะกินได้หรือเปล่าจะรอดหรือจะร่วงยังไงนะคะ ทุกคนมาช่วยกันลุ้นด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเตรียม วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดให้พี่เอ็มเตรียมตำส้มตำกันดีกว่าไป ขั้นแรกนะคะ เราก็จุดแก๊สตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำไว้ลวกพวก เส้นหอยนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะวันนี้เราขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าอะไรดีอะทุกคนเดี๋ยวก็
จำได้ไหม น้ำมันไม่เกลือครับ
ไหนใครคิดออกก็ให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะว่าควรจะเป็นเมนูอะไรดีเนาะดีไหมโอเค
ไม่เห็นมีไข่เลยอ่ะ อ๋อเป็นที่รองรถเหรอ
ไปตอนนี้เราก็ไปตั้งน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่เลยนะคะ
อ๋อเป็นที่รองรถ
หมูยอหอยนิวซีแลนด์แบบว่า
ใจใช่ก่อนเปิดเทอมแล้วตั้งใจเรียนสิ
มันใหญ่มากเลยนะทุกคนดูสิ นี่ แล้วก็มีหอยนิวซีแลนด์นี่นะคะมันใหญ่มากเลยทุกคนดู
เรียนด้วยเข้ามา ขอบคุณ 10 ดาวคนน่ารักมาแล้ว
คือนี่ฝ่ามือพี่นะ และนี่คือหอยแบบ
นึกว่าจะบอกว่าคน stream น่ารักมาแล้ว
ใหญ่สุดๆนะคะ
ที่ไหนได้ชมตัวเองอีเคย
โอเค
อีดอก
เผายั่วๆจ้า โอ้โห หอยนิวซีแลนด์ยั่วๆจ้า
โอเค
น้ำใกล้จะเดือดแล้วนะคะ ทุกคนเราจะใส่หมูยอลงไปค่ะ พอมันลอยขึ้นเราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลอยแล้วก็ตักเลยจ้า นี่นะคะพี่ขอจะเอา หอยลงก่อนนะคะ ขอเอาหอยลงก่อน
เราไปในลิงก์แล้วก็ดูที่ดูได้เลยนะครับได้ครับได้
นี่เลยนะคะใส่ไปเลย หอยเนี่ยคือเราล้างหมักเกลือเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
น้องชาย
ล้างขัดหมักเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห
ล้างกับเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ
สนใจพี่เลย
นี่
เล่น
แป๊บนะคะ หลังจากหอยสุกแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ
เย้เค เย้เคโอเค
เดี๋ยวเราจะไปแกะหอยออกจากเปลือกกันนี่นะคะลวกเส้นหมี่เสร็จแล้วจ้า เราจะเอาเส้นหมี่ใส่ถ้วยกันนะคะ แล้วก็คลุกกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ
<laughs> บักกะเทยเอ้ยบักกะเทย ด้วยนะครับ
นี่นะคะโอเค นี่นะคะ
เปิดพัดลมหลังบ้านยัง
นะคะวัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมเสร็จแล้วจ้านี่หอยเดี๋ยวเราจะมาแกะหอยกันนะคะนี่กุ้งเผา
แหม ทำเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
นี่นะครับเครื่องปรุงโอเค
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับพี่
พร้อม นี่ครก มาลายจอพร้อมจ้า
รัก
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะหอยใส่จานไว้นะคะนี่คือหอยที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ
มึงแต่งตั้งนานเลยนะจริง
นี่ แกะเรียงไว้อย่างนี้เลยนะคะไปค่ะ ก็ร้อนอยู่นะทุกคน
ตบเขา
นี่ครับ แกะเสร็จแล้วไปค่ะเราจะเอากุ้งมาจัดใส่ถาดก่อนนะคะ
พี่ชื่ออะไรครับพี่เอ็มครับ
นี่เลยจ้า
อะไรนะ เบิร์ดลี่ โอ้ยตก
นี่นะคะ ตกแต่งถาดด้วยกุ้งเผานะจ๊ะ นี่เลย โอเคจ้า โอเค สวยงาม
โดนนี้นะฮะพี่นะครับจะมาทำส้มตำ หอย ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาทำให้ สีภรรยากิน ครับแล้วมาดูกันว่าจะกินได้หรือไม่ ยาเลย ยา
วนขึ้นมา อร่อยไหมคะ
อะไรนะ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่ถาดกันเลยแล้วเดี๋ยวเรามานั่งกินพร้อมๆกันนะคะ โอเคครับ เธออยากกินส้มตำ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ส้มตำที่พี่เอ็มตำให้กินแล้วนะคะ
เอาข้ามมันก็ได้ เฮ้ยฝนจังหวะนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน นี่จ้า
สวย เจาะเลยเจาะเลย
ค่ะ เราจะมากินไปพร้อมๆกันเลยนะคะโหสุดยอด
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กินปลาร้าหอมมากทุกคน
ผมข้าม
มีเส้นนี้ด้วยนะคะทุกคน
ไม่ต้องน้องชายไม่ต้องไม่ต้อง ปล่อยมันเห่าไป น้องไปดูเฟซมันดิ
นี่มีเส้นหมี่ด้วยนะคะ
อย่าแค่เต้นรัวๆเลยนะสตรีน
นี่นะคะนี่
เด็กยังกระโปงอยู่เลย
แคบหมูด้วย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมากินไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะหอย นี่หอยนะคะ
ติดตามมาจาก TikTok นะครับขอบคุณครับ ไป ทำไมทรงผมพี่โก้จังนะมันเท่ดีครับที่รักหิวข้าวใน TikTok นะครับให้มันเก็บแรงไว้เดินเถอะครับใช่ครับ <laughs> ถ้าพี่ไปเล่นมันจะ
อิ่มเลยทุกคนทำจะอยู่เลย
เอาไปอ้างว่าเพื่อนว่ากูเล่นกับสตรีมเมอร์อ๋อมันอย่างนั้นอยู่แล้วเด็กเด็กมันอย่างนั้นเลยแหละเรารู้อยู่ไอ้เหี้ยเด็กมัน
อิ่มมาก
ที่มันอยากเล่นกับสตรีมเมอร์อ่ะมันพี่เข้ามาท้าหนึ่งหนึ่งเพราะอะไรอ่ะคืออยากเล่นนะฮะอยากเล่นกับพวกนัก stream อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ cap รูปไว้ cap รูปไว้ถ้าชนะก็ cap รูปไว้เอ้ยพี่ผมชนะพี่ FMP กัดแตกครับอะไรเงี้ย ถ้าแพ้ก็ วันนั้นอ่ะที่มันมาท้าพี่นะไอ ประมาณ20 บาทแต่
อร่อยมากทุกคน
ใช่แต่ถ้าเกิด จบแล้ว Yeah.
อร่อยมากทุกคน เสียง อร่อย อร่อยมาก หอยแบบ ง่ายๆเลยนะ มีกุ้งด้วยค่ะ
โดนเมินเฮ้ยใครมาสวัสดีเฮียเอ็มสวัสดีค่ะน้องขวัญนะยังไม่ได้เมินเลยโอ้โห รอแป๊บหนึ่งสิอ๋อให้กูฟาร์มมันเฮ้ยใครจะไปเมินนะหิวข้าวยังครับแฟนพี่เล่น Free Fire ด้วยเหรอ พี่หมดกี่บาทครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดมากทุกคน
ที่รักหิวข้าว อยู่ตรงไหนไว้ต้น
สะใจมากทุกคน
ตรงกูเนี่ยต้นไหน สวยต้น
อร่อยมาก อร่อยจริงๆเลยทุกคน
ดาวว่าต้น ดาวต้น
สุดยอดบอกเลยคำเดียวว่าสุดยอด
เฮ้ยมันชุบได้ปะวะ สวยเราได้วอลครับทุกคน มันแตกตัวหนึ่งแล้วนะ มันอยู่ในบ้านไอ้ต้น
มันคือที่สุดทุกคน อร่อยมาก ถึงใจมากเลย
เอ้ยโอ้โหโดนข้างล่างยิงอีก what the fuck เอ้ย ฟอลลี่ พี่ยังอยู่จ้ะ
สุด
ไอ้เหี้ยมึงให้กูตายทำไม
อร่อย ไม่เสียแรงนะคะที่อยากให้ทำให้กินนะ
ขอเติมเลือดแป๊บนะทุกคน กลับมาละ ลุงไม่ใช่พี่หยอกหยอกหยอก
อร่อยจริงๆ
ดีนะพี่ไม่เหมือนคนอื่นนะไม่อ่านคอมเมนต์เลยมีพี่อ่านชอบพี่อ่านทุกคนพี่อ่านทุกคนนะแต่ว่าพี่ขอยิงคนแป๊บ ไอ้ที่เราเนี่ยตายหมดยังไว้ต้น โอเคราคาโทรศัพท์แล้วบายครับพี่ชายโอเคครับพรุ่งนี้มา stream กี่โมง3 ทุ่มครับ หมดปะต้น ดาวต้นดาว
สุดๆแล้วทุกคน มันสุดยอดจริงๆ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่งตัวแบบนี้ดูเป็นคนดีขึ้นมาเอ้ย โอ้โหเอ้ยทุกคนต้องมาตอนนี้เลย โอเค กูตายละ เฮ้ย เซ็งเลยเย็ดเป็ดเอ้ย
โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป
ทำไมกูดาวทำไมเลือดกูเหลือครึ่งหนึ่งวะ
ชวน ลูกๆสามีพ่อแม่พี่น้องนะคะมากินส้มตำถาดยักษ์ของเรากันก่อนนะคะ
ทำไมแล้วทำไมต้น
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
มันเลือดเต็มอ่ะ